แรกเลยต้องขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนค่ะ พวกเรากำลังจะจบ World Tour ของ BLACKPINK ได้ด้วยดีเพราะ
ในที่สุดก็เรียกได้ว่าชัดเจนแล้วล่ะค่ะสำหรับการต่อสัญญากับเดนทิสเต้ของน้องลิซ่าเมื่อล่าสุดมีโฆษณาตัวใหม่ของน้องเปิดเผยออกมาลิซ่า X Dentiste รอบนี้คือสวยมากๆ เป็นการถ่ายตอนที่น้องลิซ่าอยู่ที่ไทยเดรสยาว สีเขียว กับโฆษณาที่รอบนี้ไม่ได้เน้นแฟชั่น แต่ว่าแสดงให้ได้เห็นถึงความโตขึ้น โดยล่าสุดทาง Dentiste TH Official ช่องทาง YouTube ได้ปล่อยบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าแบบ Exclusive มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็จะเป็นบทสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเลย สามารถเข้าไปชมและก็ hype น้องลิซ่ากันได้บอกเลยว่าสวยที่สุดหากย้อนกลับไปช่วงที่สัญญาของน้องลิซ่านั้นกำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่หนึ่งเดียวในใจที่บอกเลยว่าได้ใจแฟนคลับของน้องลิซ่าเสมอมานั่นก็คือเดนทิสเต้มาไทยก็เรียกได้ว่า treat น้องลิซ่าอย่างยิ่งใหญ่จัดใหญ่ไฟกระพริบทั้งงาน meet and greet ต่างๆ รวมถึงลุคของน้องลิซ่าก่อนหน้านี้เดนทิสเต้ได้โพสต์รูปภาพนี้ของน้องลิซ่าครั้งที่มา meet and greet ที่ไทยแล้วก็บอกว่าสู่ความไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนพวกเราจะ support คุณโอ้โหสู่วันนี้เปิดตัวโฆษณาตัวใหม่ ในลุคที่สวยสง่าและก็เลิศมากๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่านอกจากแบรนด์เครื่องประดับมันก็ยากมากที่จะได้เห็นลุคนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดเดนทิสเต้เขาประทานให้เราแล้วล่ะค่ะทุกคน โดยในคลิปน้องลิซ่าก็พูดไทยฉ่ำแล้วน้องก็สวยวิบวับมาก โดยบทสนทนาในเดนทิสเต้ก็จะประมาณว่าช่วยอัปเดตผลงานล่าสุดหน่อยครับ น้องลิซ่าก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะพวกเรากำลังจะจบ World Tour ของ BLACKPINK ได้ด้วยดีเพราะทุกๆ คนและก็ตอนนี้มีความสุขมากๆเลย และก็น้องบอกว่าดีใจที่ได้มาถ่ายโฆษณาเดนทิสเต้ที่ประเทศไทย นอกจากนี้ก็จะเป็นคำถามแฟนๆคิดถึงน้องลิซ่ามากๆเลยครับลิซ่ารู้สึกอย่างไรบ้างในทุกๆ ครั้งที่ได้กลับมาไทย น้องก็บอกว่าลิซ่าคิดถึงประเทศไทยเสมอเลยค่ะ โดยเฉพาะบลิงไทย และอาหารไทยดีใจที่ปีนี้ได้กลับมาหาทุกคนบ่อยๆ ค่ะคำถามต่อมาถามว่าคุณลิซ่ามีสิ่งที่ทำเป็นพิเศษตอนได้กลับมาประเทศไทยไหมครับน้องลิซ่าก็บอกว่าลิซ่าพยายามใช้เวลากับครอบครัวให้มากๆค่ะทานอาหารไทยที่ไม่ได้ทานมานานคิดถึงรสชาติจริง ๆ ของบ้านเราค่ะ นอกจากนี้น้องลิซ่าไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยแต่ยังรวมถึงคนหนุ่มสาวทั่วโลกด้วยการมอบความฝันและความมั่นใจให้กับพวกเขา คุณได้รับแรงบันดาลใจจากที่ไหนน้องลิซ่าก็บอกว่าลิซ่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เช่นดนตรีการเต้นและก็แฟชั่น โดยเฉพาะพลังบวกกำลังใจและการสนับสนุนจากบลิงถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งค่ะคำถามต่อมาบอกว่าน้องลิซ่ามีอะไรอยากจะบอกกับแฟน ๆ ที่กำลังสู้เพื่อความฝันของตัวเอง ให้ไม่ยอมแพ้กลางคันบ้างครับ น้องก็บอกว่าลิซ่ายิ้มอย่างมั่นใจเสมอค่ะ พยายามอย่างเต็มที่ในทุกสิ่งลิซ่าคิดว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้ลิซ่ามาถึงจุดนี้ได้ ทุกคนสามารถทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ แม้ในช่วงเวลาที่ลำบาก ก็อย่าสูญเสียรอยยิ้มและก็ความมั่นใจในตัวเองค่ะ มีคำถามต่อมาค่ะบอกว่าเดนทิสเต้เป็นแบรนด์ที่มุ่งหวังให้ทุกคนมีรอยยิ้มที่มั่นใจและก็ถ่ายทอดพลังของรอยยิ้มลิซ่าคิดยังไงกับแบรนด์เดนทิสเต้บ้างครับน้องลิซ่าก็บอกว่าเดนทิสเต้เป็นแบรนด์ชั้นนำของไทยที่ลิซ่าเองก็ใช้มานานแล้วค่ะ คิดว่าเป็นแบรนด์ของไทยที่เติบโตในระดับโลกซึ่งเป็นเรื่องน่าภูมิใจ มากๆค่ะคำถามต่อมาค่ะถามว่าตอนใช้เดนทิสเต้มีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าพิเศษบ้างไหมครับน้องลิซ่าก็ตอบว่าปกติแล้วลิซ่าจะหาความพิเศษและก็ความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิตเช่นการสร้างความสดชื่นในทุกๆเช้าซึ่งมันก็จะช่วยทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีค่ะคำถามสุดท้ายขอบคุณมากครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมน้องก็บอกว่าขอบคุณที่สนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าเสมอมาเลยค่ะเรามาสร้างรอยยิ้มที่มั่นใจด้วยเดนทิสเต้กับลิซ่ากันโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่น่ารักมากๆค่ะทุกคนแล้วก็คำถามเขาเนี่ยก็น่ารักจริงๆแต่วันนี้ได้เห็นน้องลิซ่าในลุคราวกับออกงานบุการีเนี่ยแม่หลายคนได้เห็นลุคนี้ของน้องลิซ่าก็บอกเลยค่ะว่าโอ้โหสวยตาแตกสวยแบบผู้รากมากดีคุณหนูของนมฟันสวยคนก็งามงามแถมโฆษณานี้ล่าสุดก็คือถ่ายที่ไทยด้วยแล้วน้องก็มีการพูดถึงไทยบ่อยๆเลยที่สำคัญก็คือน้องพยายามใช้เวลากับครอบครัวให้มากๆอย่างที่น้องเคยพูดเสมอนะคะแล้วก็ทานอาหารไทยที่ไม่ได้ทานนี่เด็กไทย 100% ยิ่งกว่าฝากทุกคนอย่าลืมเข้าไปชมกันเยอะๆนะคะเพื่อให้ยอดวิว YouTube ปังๆดังๆไปเลยค่ะสำหรับเดนทิสเต้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่น่ารักกับน้องลิซ่าเสมอเอ้าบ้านไหนที่ยังไม่ได้ใช้เดนทิสเต้อยากจะยิ้มสวยแบบเต้าลิก็ต้องลองใช้ตามกันแล้วล่ะค่ะงานนี้อย่าลืมเข้าไปเพิ่ม engage กันเยอะๆนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.